ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องพุทธศิลป์ล้ำค่า กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระสุดยอดหายากอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ พระหูยาน พิมพ์เล็กเศียรแหลม ครับเดี๋ยวเรามาทราบประวัติความเป็นมาของ พระหูยานพิมพ์เล็กเศียรแหลมกันก่อนนะครับ พระหูยานเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีเนื้อชิน ที่มีพุทธลักษณะงดงาม แฝงด้วยความ เข้มขลัง นะครับ พุทธคุณนั้นถือเป็นเลิศในด้าน คงกระพันชาตรี พระหูยานกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ในยุคของเรืองอำนาจ และมีการค้นพบครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช 2450 มีทั้งหมด 3 พิมพ์ ได้แก่พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กเศียรแหลม ซึ่งพิมพ์เล็กเศียรแหลมเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ มีน้อยแล้วก็หายาก ค่านิยมสูง ควรค่าแก่การอนุรักษ์อย่างยิ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ พระหูยานนะครับ ถือเป็นสุดยอดพระหายาก พิมพ์หนึ่งของเมืองไทย ครับนี่เป็น ภาพด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ลักษณะพระประทับนั่งนะครับบน ฐานกลีบบัวเล็บช้างนะครับ ปางมารวิชัย ด้านหลังนะครับ คล้ายๆจะเป็นหลังลายผ้านะครับออกขรุขระ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา เจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ว่าจะมีลักษณะ เนื้อพระเป็นอย่างไรนะครับ ครับขอนำท่านชม พระหูยานพิมพ์เล็กเศียรแหลมนะครับซึ่งเป็นพระ เครื่องยอดนิยมนะครับแล้วก็ถือเป็นพิมพ์ที่ สุดยอดหายากนะครับเรามาชมกัน นี่เป็นด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าพิมพ์พระเนี่ยนะครับ มีความงดงามนะครับชัดเจนเป็นพระที่ตัดขอบ นะครับชิดองค์ เดี๋ยวเรามาชมภาพขยายกันนะครับ ขยายดูเนื้อพระชัดๆนะครับ พระพักตร์นะครับจะก้มต่ำนะครับเราจะเห็นว่า เนื้อพระเนี่ยนะครับเป็นเนื้อ ชินนะครับสนิมแดงองค์นี้นะครับ มีรอยลานนะครับที่ คอนะครับแต่ไม่ทะลุ ถึงด้านหลัง เนื้อพระเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นความแห้งเก่า แล้วก็มีคราบกรุนะครับ เกาะอยู่ตามซอกลึกของเนื้อพระนะครับ มีสนิมแดงเนี่ย ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็น สภาพเนื้อพระนะครับเป็นพระ เนื้อชินสนิมแดงนะครับซึ่งก็เป็น เนื้อยอดนิยมนะครับ เป็นชินเงิน นะครับแก่ตะกั่วจึงมีสนิมแดง อันนี้เป็น ด้านหน้านะครับของ องค์พระนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นลักษณะ เหมือนหลังลายผ้านะครับเดี๋ยวเรามาลองขยายดู เนื้อพระเนี่ยนะครับเวลาดูด้านหลังเนี่ยจะเห็น ชัดกว่าด้านหน้านะครับเนื่องจากว่า ไม่มีพิมพ์พระมาบดบังนะครับ หลังค่อนข้าง อันนี้เป็นหลังค่อนข้างเรียบนะครับมีความขรุขระ เล็กน้อยนะครับเนี่ยเป็น สนิมแดงนะครับที่ ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับ แสดงถึงความแห้งเก่า นี่เป็นด้านหลังนะครับซึ่ง ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับการลานไม่ได้ ทะลุมาถึงด้านหลังนะครับเห็นรอยนิดหน่อย นะครับ ตรงนี้เป็นสนิมแดงนะครับ มีคราบกรุ เกาะติดแน่น ทั่วไปนะครับ ครับสภาพ ของเนื้อพระนะครับ หูยานพิมพ์เล็ก อายุประมาณ700 ปีนะครับ นี่เป็นด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเห็นมิติองค์พระชัดเจนนะครับ พิมพ์พระมีความงดงามชัดเจน ประทับนั่งบนฐาน บัวนะครับ พระพักตร์จะมอง ก้มต่ำลงเล็กน้อยนะครับตามแบบฉบับ ศิลปะ แบบ ลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเราลองชมภาพขยายด้านข้าง นะครับเราจะเห็น รอยตัด นะครับที่เรียกว่าสิ่วตัดนะครับในการตัดแต่ง พระให้เข้ารูปนะครับ สนิมนะครับสนิมแดงคาบกรุนะครับ เกาะติดแน่นบนเนื้อพระนะครับ รอยลานนะครับซึ่งก็เป็นร่องรอยตามธรรมชาติ ทำให้พระดูง่ายขึ้นนะครับ ร่องนะครับแม่พิมพ์มีความ คมชัดงดงามนะครับถึงแม้ว่า ผ่านเวลามานานนะครับแล้วก็ มีสนิมเนี่ยนะครับผุดขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับ ยังไงก็ตามก็ยัง มองเห็นนะครับพิมพ์พระ มีความชัดเจนนะครับตรงนี้เป็นสนิมแดงที่ เห็นชัดเจนนะครับคราบกรุ เกาะติดแน่น ทั่วไปนะครับอันนี้เป็นด้านข้าง ลองชมอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับ เราจะเห็นว่า พิมพ์พระเนี่ยนะครับมีความงดงามชัดเจนอันนี้เป็นรอยตัดนะครับ ที่เรียกว่าสิ่วตัด อันนี้เป็น สนิมแดงนะครับที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระ แล้วก็คลุมด้วย คราบกรุอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นด้านข้างนะครับสังเกตพิมพ์พระนะครับ มีความงดงามชัดเจนนะครับ ถึงแม้ผ่านอายุมา กว่า700 ปีนะครับ นี่ฐาน บัวเล็บช้างนะครับที่ ฐานองค์พระนะครับ เดี๋ยวเราชมจากมุมบนนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นมิติ นะครับขององค์พระอันนี้เป็นรอยตัดนะครับ เนื้อพระนะครับมี ความแห้งเก่านะครับ มิตินะมีความชัดเจนนะครับ พิมพ์พระมีความ งดงามนะครับ นี่เป็น ภาพจากมุมบนนะครับ ลองดูมุมล่างนะครับอันนี้เป็น มุมจากใต้ฐานนะครับ ขยายให้ท่านได้ชม นี่นะครับ รอยยุบย่นนะครับ คราบกรุ ที่เกาะติดแน่นอยู่กับเนื้อพระนะครับ คราบสนิมแดงนะครับซึ่ง ขึ้นคุมนะครับเนื้อพระอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคราบกรุ นะครับ เกาะติดแน่นอยู่ทั่วไปนะครับ นี่เป็น ภาพ พระนะครับที่ขยายเนื้อพระของพระหูยานนะครับพิมพ์เล็กเศียรแหลมซึ่งก็ถือเป็น พระสุดยอดหายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ชม ครับ พระหูยานพิมพ์เล็กเศียรแหลมนะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับก็ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามหาพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบ ทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ